มาเบิ่งบักพริกจ้า มีต้นเดียวกินได้เมิดปีค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งมันมีแดดเด้อจ้ะ มันมีแดดแล้วก็ พอแดดออกเบิ่งพุ่นนะ เต็มต้นไปเมิดค่ะ ต้นเดียวก็พอกินแล้วจ้า กินมื้อละสองเม็ดเด้อจ้ะ กินเดือนละเทื่อเอา <laughs> นี่แหละค่ะพริกพริกสวยๆในบ้านนะคะ เห็นบ่งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะซื้อมาบางปีกายนี่ไปบ้านคนไทย เพิ่นเฮ็ดขายซื้อมาต้นละห้าสิบคูณ กระปลูกไว้สองปีแล้วเด้อจ้า นี่เด้อจ้ะ ไอ้บ่แม่นสองปีได้ปีหนึ่งปีนี้ปีที่สองแล้วจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ เก็บไว้มันกำลังแตกเลยงามค่ะถ้ามันมีต้นเดียวก็ค่อยๆเขย่าเด้อค่ะ แล้วเกสรมันก็จะผสมกัน สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ปลูกอยู่ในบ้านก็ได้อยู่ได้กินค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อจ้ะ